สวัสดีครับวันนี้อีสานพาสวบนะครับจะพามาแกงบวดมันนกมันนอนนะครับมันหายากเนี่ยครับทุกคนก็แกะเปลือกออกก่อนนะครับเอาไปต้มหรือไปนึ่งก็ได้นะครับผมหลังจากต้มหรือนึ่งเสร็จก็ยิ่นน้ำออกก่อนนะครับสะเด็ดน้ำก่อนนะแล้วก็ต้มน้ำตาลทรายแดงนะท่านผู้ชมแล้วก็เอามันที่สุกแล้วนะครับใส่ในน้ำตาลเลยนะครับเพิ่มความมันด้วยกะทินะจ๊ะกะทิอะไรก็ได้นะจ๊ะหลังจากนั้นก็โคเลโคเลนิดนึงนะครับเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับน่ารสชาติก็จะอร่อยมากหลังจากนั้นก็สแต็กได้เลยนะจ๊ะอ่ารสชาติก็จะหนึบหนึบหวานหวานหอมมันเทียนจริงๆเลยทุกคน
แล้วแล้วพี่น้องครับผมบวชมันนกมันเหือบมันนอนมันเทียนแล้วแต่มันไผ่มันสิว่านะพี่น้อง หอม หวาน รู้สึกเป็นหนึบหนึบ ไม่เหมือนมันไม่เหมือนเผือก แต่เหมือนเทียน เป็นมันที่หาทานยาก แล้วก็ขุดยากมากอืม อืม หนึบ บางคนขี้เกียจบวกก็ นึ่ง นึ่งจิ้มน้ำตาลแต่ว่าบวชแสบกว่า เดี๋ยวข้มนึบของมัน แซ่บหลายอืม อืม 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 แซ่บอีหลีพี่น้อง นะเราต้องไปปอกก่อน อืม อืม เอาพี่น้อง คำสุดท้ายก็เลยสิอิ่ม เยี่ยมมาก แซ่บอีหลี อีกจะข้ามกันนะ อืม